สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัศวานี กลิซาโดเยค่ะ รหัสประจำตัว หกหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสอง ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายการตรวจรกค่ะ แล้วก็การตรวจรกและสายสะดือนะคะ จะเป็นโครงสร้างสำคัญนะคะ ที่เชื่อมระหว่างแม่กับลูกค่ะทำหน้าที่เหมือนท่อส่งอาหารแล้วก็ออกซิเจนแล้วก็ขับของเสียนะคะ หลังคลอดนะคะ เราก็จะมีการตรวจรกทุกครั้งค่ะ เพื่อประเมินความสมบูรณ์ แล้วก็ตรวจหาความผิดปกติที่อาจส่งผลต่อทารกและคุณแม่ค่ะ ค่ะ โดยการตรวจนะคะก็จะตรวจจำนวนเส้นเลือดของสายสะดือนะคะ ปกตินะคะสายสะดือนะคะก็จะมีทั้งหมด สาม เส้นด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ umbilical vein ค่ะ จะเป็นเส้นเลือดดำหนึ่งเส้นนะคะ จะใหญ่กว่าแล้วก็ชัดเจนค่ะ เพราะเพราะเป็นเลือดดีนะคะ ที่นำออกซิเจนแล้วก็สารอาหารนะคะ จากแม่ไปสู่ทารกค่ะ สองนะคะ umbilical artery นะคะ จะเป็นเส้นเลือดแดง สอง เส้นนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็นำเลือดเสียแล้วก็ของเสียจากลูกกลับรกค่ะ หลังคลอดประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ เส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดแดงค่ะจะตีบแล้วก็ตันเองค่ะ ถ้าพบเส้นเลือดนะคะมีเพียง สอง เส้นนะคะ จะมักสัมพันธ์กับความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ ระบบขับถ่าย หรือว่าระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ หรือว่าระบบกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งในเคสนี้นะคะจะเอ่อพบเส้นเลือดของสายสะดือทั้งหมด สาม เส้นนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจความยาวของสายสะดือค่ะ ปกตินะคะความยาวอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ เฉลี่ย ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มักเอ่อมักบิดเป็นเกลียวค่ะ ซึ่งเคสนี้นะคะเราใช้สายวัดนะคะ วัดอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ถ้าสั้นเอ่อกว่า สามสิบ เซนติเมตรนะคะ จะถูกดึงรั้งค่ะทำให้การคลอดนะคะล่าช้าหรือว่าเสี่ยงต่อ placenta abruption นะคะ ก็คือรกลอกตัวก่อนกำหนดค่ะ ถ้ายาวกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ เสี่ยงต่อสายสะดือพันคอ หรือว่าสายสะดือพลัดต่ำค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจปมของสายสะดือค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น สอง ชนิดนะคะ หนึ่ง ก็คือ false knot ค่ะ จะไม่เป็นอันตรายค่ะ ซึ่ง false knot นะคะก็จะแบ่งเป็นอีก สอง แบบค่ะ ก็คือ false jelly knot นะคะ จะเกิดจาก Wharton jelly นะคะ จะหนาตัวเป็นก้อนค่ะ หรือว่า Wharton jelly นะคะ จะทำหน้าที่เหมือนเอ่อปลอกหุ้มสายไฟช่วยป้องกันเส้นเลือดถูกกดหรือว่าพับงอค่ะ เอ่อสองนะคะก็ false vascular knot นะคะ จะเกิดจาก umbilical vein นะคะ ขดตัวเป็นกระจุกหรือว่าคล้ายเส้นเลือดขอดนะคะ ต่อไปนะคะแบบที่ สอง ก็คือ true knot ค่ะ จะอันตราย จะเกิดจากสายสะดือนะคะที่ยาวเกินไป หรือว่าลูกอะค่ะเคลื่อนไหวจนเอ่อจนเป็นปมอะค่ะ เคลื่อนไหวลูกลูกเคลื่อนไหวนะคะ จนพันกันเป็นปมอะค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะอันตรายค่ะ แล้วก็ทำให้เลือดนะคะไปเลี้ยงลูกไม่พอค่ะ เสี่ยงต่อทารกในครรภ์เสียชีวิตได้ค่ะ ซึ่งในเคสนี้นะคะ สายสะดือนะคะก็จะเป็นแบบ false knot นะคะ ถือว่าปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะตรวจตำแหน่งการเกาะของสายสะดือบนรกนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันค่ะเอ่อหนึ่งนะคะก็คือ Centralis insertion นะคะ จะเกาะตรงกลางของรกนะคะ ค่ะสองนะคะ lateralis insertion นะคะ จะเกาะค่อนไปด้านข้างค่ะสามนะคะ marginalis insertion นะคะ จะเกาะตรงริมขอบรกค่ะ แล้วก็ สี่ นะคะ จะเป็นแบบ velamentous insertion นะคะ ก็คือเกาะที่เยื่อหุ้มรกนะคะ จะเสี่ยงต่อเอ่อ vasa previa แล้วก็เสี่ยงต่อสะดือขาดตอนทำคลอดค่ะ ซึ่งในเคสนี้นะคะก็จะเป็นแบบ centralis insertion นะคะ จะเกาะตรงกลางรกค่ะ ซึ่งถือว่าปกติค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะดูการกระจายของเส้นเลือดบน chorionic plate นะคะ ก็เส้นเลือดนะคะก็จะแผ่ออกจากสายสะดือเกาะนะคะ คล้ายรัศมีวงกลมค่ะ แล้วก็ได้สิ้นสุดก่อนถึงขอบรกนะคะ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ เรียกว่า closing ring of Winkel-Waldeyer ค่ะ ซึ่งเป็นเคสนี้นะคะก็จะเป็นแบบ closing ring of Winkel-Waldeyer นะคะ ถ้าปลายเส้นเลือดนะคะจนถึงขอบรกค่ะ อาจจะมีเอ่อ accessory placenta นะคะรกน้อยค่ะ ว่า placenta succenturiata นะคะก็คือรกน้อยมีเส้นเลือดไปเลี้ยงค่ะ แล้วก็เสี่ยงต่อ vasa previa แล้วก็รกค้างค่ะ แล้วก็ placenta spurium นะคะจะรกน้อยไม่มีเส้นเลือดนะคะไปเลี้ยงค่ะ แล้วก็เสี่ยงต่อรกค้างค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะดูความหนาแล้วก็ขนาดของรกนะคะ ค่ะความหนาขนาดของรกนะคะ ปกตินะคะมันก็จะหนาอยู่ที่ เนี่ยค่ะจะหนาอยู่ที่ สองถึงสาม เซนนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะค่ะ ซึ่งเคสนี้นะคะจะหนาอยู่ที่ สอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ถ้าหนามากกว่า สาม เซนติเมตรนะคะ อาจเกิดเอ่อเกิดจากเบาหวานความดันค่ะ ถ้าเอ่อถ้าบางน้อยกว่า สอง เซนติเมตรนะคะ อาจจะเกิดจากเอ่อรกกว้างผิดปกตินะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อเด็กเติบโตช้าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจรกเอ่อตรวจรกยกตรวจดูค่ะ แล้วก็ตรวจดูรอยแตกของถุงเอ่อถุงเยื่อหุ้มทารกนะคะ ปกตินะคะควรแตกห่างจากขอบรกนะคะ มากกว่า เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ไม่น้อยกว่า เจ็ด เซนติเมตรค่ะ ถ้าแตกใกล้กว่านี้นะคะบอกว่าเป็น placenta previa ค่ะ ก็คือรกเกาะต่ำหรือว่าเสี่ยงต่อตกเลือดตกเลือดหลังคลอดนะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะพบว่าแตกห่างจากขอบรกนะคะเอ่อแปด เซนติเมตรค่ะ ถือว่าปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจดูเอ่อความสมดุลของเยื่อหุ้มทารกนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นออกสองแบ่งเป็นสองชั้นนะคะ ก็คือ เยื่อหุ้มทารกด้านที่ติดกับผนังมดลูกนะคะ ก็คือ chorion ก็คือขุ่นไม่เรียบฉีกง่ายค่ะ มีโอกาสค้างในโพรงมดลูกค่ะ แล้วก็เยื่อหุ้มสองนะคะ เยื่อหุ้มทารกด้านที่ห่อหุ้มทารกนะคะ คือ amnion นะคะ ใสบางเหนียวติดค้างได้น้อยกว่า ซึ่งในเคสนี้นะคะถือว่าปกติค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจด้านแม่ของรกค่ะ <coughs> ด้านแม่ของรกนะคะ ลักษณะเป็นก้อนสีแดงค่ะ แล้วก็คล้ายเปลือกลิ้นจี่ค่ะ เรียกว่า <coughs> cotyledon นะคะ ประมาณ สิบห้า <laughs> ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ก้อนนะคะ แต่ละก้อนนะคะต้องครบค่ะ แล้วก็ในเคสนี้อะค่ะ ในเคสนี้นะคะก็มีทั้งหมด สิบแปด ก้อนด้วยกันนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้ามี cotyledon ขาดหายอะค่ะบ่งว่าเป็น retained placenta fragment นะคะ เสี่ยงต่อตกเลือดหลังคลอดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเอ่อจะเป็นการตรวจดูเนื้อตายของทารกค่ะ เรียกว่า infraction นะคะ เนื้อตายค่ะ สีขาวอมเหลือง แล้วก็พบเล็กน้อยถือว่าปกติ ถือว่าเอ่อถือว่ายังปกตินะคะ แต่ถ้ามากเกินไปอะค่ะ อย่างเช่นใน hypertension หรือว่า diabetes นะคะทำให้ทารกนะคะเจริญไม่ดีค่ะ ซึ่ง เอ่อในเคสนี้นะคะถือว่าปกเอ่อปกติค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการตรวจดูหินปูนค่ะ calcification นะคะก็คือจุดขาวหรือว่าเทากระจาย คือการสะสมแคลเซียมค่ะพบมากในแม่ที่อายุเกินกำหนด หรือว่าความดันสูง เบาหวาน แล้วก็สูบบุหรี่ค่ะ ในเคสนี้นะคะ ถือว่าไม่พบถือว่าปกติค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจดูรอยบุ๋มของเอ่อบนผิวรกด้านแม่นะคะ Dimpled area นะคะ รอยบุ๋มจาก abruption นะคะเอ่อ placenta รกลอกตัวก่อนกำหนดว่ามีเลือดคั่งรกไหม ถ้ามีมากนะคะก็จะเอ่อส่งผลต่อทารกนะคะ ในเคสนี้นะคะไม่พบถือว่าปกติค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเราก็จะนำรกนะคะไปชั่งน้ำหนักค่ะ น้ำหนักของทารกนะคะ โดยทั่วไปนะคะจะรกนะคะจะหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งส่วนห้าหรือว่าหนึ่งส่วนหกของน้ำหนักทารกนะคะ ซึ่งในเคสนี้นะคะในรกอะค่ะหนักอยู่ที่ สามพัน กรัมค่ะ ถือว่าปกติค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ